ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับศาสตราจารย์ดรยศชนันวงศ์สวัสดิ์นะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับนั้นท่านจะได้พบกับ แคนดิเดตนะครับตัวจริงว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยของเรานะครับดรเชนนะครับวันนี้เดินทางมาถึงเป็นนำโดยดรเชนนะครับเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปพบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตลาดนะครับหรือดรเชนนะครับ เลือกเขตเบอร์เก้าดรตูนะครับเบอร์เก้าพี่น้องครับเลือกง่ายนะครับครั้งนี้เก้ายากก้าวหลังเก้าทั้งสองใบนะครับ ครับขอบคุณพี่น้องชาวตลาดทุกท่านนะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับวันนี้ต้อง ตอนนี้ท่าน หัวหน้าพรรคนะครับท่านแคนดิเดตนะครับกำลังเข้าไปสักการะศาลเจ้าพ่อพระชัยมงคลนะครับ จะเข้าไปพบปะพี่น้องในตลาดนะครับ
ได้เบอร์แล้วถูกใจเลย
นี่
โอ้ชอบชอบชอบ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ชอบชอบ
วินักข่าวได้ยินเหรอเนี่ย
อ่า เอาเราพูดความจริงเนาะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องครับพรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยท่านดรเชนนะครับแล้วก็ท่านดรท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับในพื้นที่ในตลาดดรทวีจิตวัชนะนะครับผู้สมัครสสเขตหนึ่ง
ยังไม่ได้นั่งไปด้วยนะ
รัฐมนตรีของประเทศไทยต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวตลาดนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อค้าแม่ค้า
เดี๋ยวไปต่อ
นะครับที่
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณเช่นกันนะครับที่ให้การต้อนรับแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกตลาดนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอไปด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การต้อนรับพรรคเพื่อไทยนะครับ ดรเชนนะครับท่านดรเชนดรยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับแคนดิเดต
หล่อไหมป้า
มาแล้วครับ
อ่า
เลือกเบอร์เก้านะครับพรรคเพื่อไทย
อ่า ได้เล่นสวยได้เล่นสวยเลยนะ
พี่ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
นะเหลือที่แปดตัวมาขออนุญาตหน่อย
ประชาชนของเราในเขตหนึ่งนะครับเลือก
จะถ่ายรูป ตาอยู่ร้านทอง
ด รทวีสินพัฒนะนะครับ
ใช่อ่า ใช่
เลือกเบอร์เก้าทั้งสองใบท่านจะได้คนรุ่นใหม่ไฟแรง
เจ้าของ ครับสุจินเอื้อวงนันนะฮะ ดังมากสระบุรี
ในหนึ่งพึ่งได้นะครับ
ถ่ายรูปกับหน้าร้านได้หน่อยนะ
วันนี้เห็นแล้วว่า
ได้ครับยินดีครับ
ท่านนะครับทั้งสองใบนะครับ
ดรเสด็จนายกหมายเลขหนึ่งของพรรคเพื่อไทยและอาจารย์ดรยศชนันวงศ์สวัสดิ์นะฮะ นะครับพร้อมด้วยธัญญาเจริญวิจิตรนะฮะพร้อมด้วยหัววิชาภาพใสบัญชีรายชื่อประธานบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยท่านเป็นคนขอรับขอพี่น้องชาวสระบุรีจากผู้สมัครของเราหมายเลขเก้านะครับนะฮะขอช่วยอนุชาภาพใสและทีมงานอีกหลายท่านนะครับขอช่วยผู้สมัครอีกหลายท่านด้วยกันนะเป็นเขตหนึ่งเขตสองนะครับพี่น้องชาวตลาดน้ำวัดสองลูกหลานและของเราอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้
ขอบคุณมากนะครับ